สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการเฮโลภารกิจเที่ยวตลาดเก่า
เฮโล สุดโมเดิร์นครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งจังหวัดสมุทรปราการครับ
ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งจังหวัดสมุทรปราการ
และนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราทั้งสองคนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยครับ
ชื่อแพนด้าค่ะ
ชื่อไปหมี่ค่ะ
เคยมาตลาดนี้กันไหมครับ
ไม่เคยเลย
เคยค่ะ มาทำงานอิง
อ๋อเคยมา
เคยมา
เราทำงาน
ทำงานโอเคเดี๋ยวเราก็มาทราบกติกาการเล่นเกมของเราดีกว่านะครับ
จะมีภารกิจให้เล่นทั้งหมด3ภารกิจนะครับ
โดยคุณปีใหม่กับคุณแพนด้านะครับจะต้องทำภารกิจให้ได้ในเวลาที่ทางรายการกำหนด
ครับโดยภารกิจทั้ง3นะครับจะซ่อนอยู่ตามร้านค้าต่างๆภายในตลาด
ใช่ถ้าเกิดทำภารกิจสำเร็จ
คุณก็จะได้รางวัลครับ
แต่ถ้าทำไม่สำเร็จ
คุณก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดในวันนี้เองครับ
ใช่โดยทางรายการของเรานะครับจะมีแผ่นป้ายให้เลือก3แผ่นป้ายนะครับด้านหลังแผ่นป้ายจะมีเงินรางวัล300 บาท400 บาทและ500 บาทนะครับให้คุณแพนด้าและคุณปีใหม่เลือกครับ1 2หรือ3
อะไร
สามอ่ะ
สามสาม
สาม
โอเคแผ่นป้ายที่3มีเงิน400 บาท ก็คือ คุณแพนด้ากับคุณปีใหม่จะมีเงิน400 บาทในการเที่ยวตลาดบางน้ำผึ้งในครั้งนี้นะครับพร้อมหรือยัง
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมต้องพร้อม
พร้อมพร้อมโอเคพร้อมค่ะ
โอเคนะครับพร้อมแล้ว
เริ่มเลยดีกว่า
เริ่มภารกิจกันเลย
ไปเลย
เย
ไปเลย
้
ไปเลยนะ
ไปเลย
ไปเลยนะ
ไปเลย
ไปเลยนะ
แกแล้วเงิน400ของตั้งเยอะแยะจะทำอะไรวะ
แกของกินตั้งเยอะแยะ
แกคิดแต่เรื่องของกินแก
แกมาตลาดน้ำต้องกินของกินเว้ย
แกไง
โอเคโอเค โอมขอให้หนู แก ขอพรต้องขอหน้าใสๆป่ะขอหน้า
แก
ต้องถอดรองเท้าด้วยต้องถอดรองเท้าด้วยถอดรองเท้าขอให้ ภารกิจครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยเถิดขอให้แพนด้าไม่กินเยอะ ไป
สาวสวยหนุ่มหล่อทุกคนค่ะ จากคุณพ่อคุณลูกมีความสุขทุกไม่มีอายุมั่นขวัญยืนโตขึ้นได้เป็นเจ้าคนในคนเป็น
โอเค
แกเขาบอกว่าขอให้เราน่ารัก
จริงเหรอ
ทำบุญไป10 บาทเขาให้มาเหมือนเป็นพันเลยว่ะเหมือนบริจาคบ้านเลยว่ะ แก
เอ้ยมีแพนด้าด้วยอ่ะ อุ๊ยแก iPhone 5
สไลด์ดิ <laughs> ไกลๆไปป่ะ สไลด์กลับไปมอเลยป่ะ
9:45แล้วแก
9:45เอาสงสัยนาฬิกาเราตายว่ะ ตกลงอยู่ไหนเนี่ย
ตรงนู้นแหละ เอออยู่ไหนอ่ะ
เดินมาตั้งนานแล้วเมื่อยขาแล้วอยู่ไหนอ่ะ
เสื้ออยู่ไหนอ่ะ เออ
อยู่ไหน
อยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่นี่เหรอเลยมาแล้ว เลยมาแล้ว
เลย เลยมาแล้ว
ทำไมไม่รอเดินไปนู่นกันนะแล้วค่อยบอก <laughs> ก็นี่ไงเฮโลไม่ โอ๊ย
โอ้ย
แม่ทำของเขาล่วงอ๋อมันแค่คุย ให้แขกรับเชิญซื้อเสื้อ
ให้แขกรับเชิญซื้อเสื้อคนละหนึ่งตัว
แล้วเพ้นเสื้อที่ซื้อมา 2 เพ้นเสื้อให้เสร็จภายใน10 นาที 3 ให้แม่ค้าตัดสินเสื้อที่แขกรับเชิญทำว่าผ่านหรือไม่พร้อมยัง
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแกอันนี้หักได้ปะ โอเคปะ
แกมันไม่มีเสื้อไซส์เราอ่ะ มีเสื้อไซส์ใหญ่อยู่นี่แม่
เฮ้ยมี
เฮ้ยแกพอดีตอนเราเลย
เฮ้ยเขาฮิตเอวลอยไว้แกเสื้อตัวเท่าไหร่อ่ะ
เสื้อตัวเท่าไหร่อะคะ
อันนี้180ค่ะ ถ้าตัวใหญ่200
อ๋อตัว
ลดเหลือตัวละ100ได้ไหม
อะไรอีบ้า
ตัวละ 100อ่ะ
อ๋อ ตัวละ150กับ200เหรอคะ180 300
360นี่ก็เหลือ
เหลือ 40
40 บาท40 บาท
40 บาท
40 บาท40 บาทแกแค่กินแกก็ไม่พอแล้ว
เอาผู้กันอันไหนอ่ะ
แกธงชาติสีอะไรวะ
ธงชาติคนไหนปะเนี่ยแกขอได้ป่ะผู้กันอันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มันใหญ่ดีอ่ะ
แก
ให้นี้อ่ะ เสื้อเขาใหญ่ โอเคปะ เดี๋ยวมันไม่ทันเดี๋ยวมันไม่ทัน เดี๋ยวมันไม่ทัน
เลิกภารกิจเลยปะ
เดี๋ยวไม่ได้นะ400แกจ่ายเองอ่ะเสื้อตัวนี้แกจ่ายเองแกเอาเปล่า
ได้เราใหญ่กว่าแก
มันเป็นศิลปะ
เห็นป่ะเสร็จแล้ว ได้ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เสร็จไหม
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว อ
นี่อันนี้ดีกว่า
ย่ามายุ่งกับหนู
อันนี้สวยสีนี้สวย
สีอะไรอ่ะ
นี่หมวกหมวก หมวก
ปีใหม่
ไหน
สวย เฮ้ยเสร็จพอดีเลยเย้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 เสร็จพอดีเลยเย้เย้เย้เสร็จแล้ว
ยัง ไม่เดี๋ยว
แค่ดูดิของเราสวยกันนะนี่อ่ะ
ไหนไหน
อันนั้นแบบจีบปากขี้อ่ะแบบมือหัดแบบมือสมัครเล่นอ่ะนี่แบบ
กล้าพูด
<laughs> นี่แบบจิตรกร
กล้าพูดกล้าพูด
กล้าพูดดีไม่กล้า
หุบ
<laughs> ขอโทษ
หุบ
โอเคเสร็จแล้ว
แล้ว
เย้เย้เย้
ให้ดู
แต่ไม่ชอบผลงาน
สวยกว่า
เฮ้ย
โชว์นี่
อะไร
อีบ้า
ไหน นี่
นี่
มีแพนด้าด้วย
เอ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ใช่ ผ่านนะคะเย้ผ่าน
เย้ ผ่านแล้วเย้ไม่เสียแล้ว เอกได้มันลงอ่ะ แกเสื้อเราสวยไหม สวย สวยเหรองั้นเราขายต่อเลยตอนเงินมาเล่นพัดลม เย้ นี่ได้เสื้อใหม่แล้ว
นี่
สวยไหม
สวย
สวยนะเว้ย
สวย
นี่อะไรวะ
อันนี้นม
ไม่ใช่สีฟ้าเนี่ย
สีฟ้านี่เป็นอันนี้เป็นปีก
ปีกทำไมรถมีปีกอ่ะ
เพราะรถอยากบินได้
ฮัลโหล
เออนี่เขามีคนขับด้วย
อะไรอุลตร้าแมนเหรอ
ใช่อุลตร้าแมน
โอ้ยมีชื่อรายการด้วย
ใช่นี่เฮโลเฮโลเฮโล
เฮโลฮัลโหล ไปหาป้ายภารกิจไปทางไหนไปทางนู้นเหรอ แกลำเลยวะ
ลำที่แกกินน่ะเหรอ
เห็นดูใครให้รู้วะฮัลโหลฮัลโหลเองไม่ต้อง
ฮัลโหล
ไม่ต้องฮัลโหล
ฮัลโหลแม่เพื่อนหนูคุยไม่รู้เรื่อง นี่ไง
ข้าวเกรียบเป้าอ้าวร้านเฮโลเหรอ
ร้านเฮโล
ป้ายภารกิจเฮ้ยจะป้ายภารกิจแล้วให้แขกรับเชิญขอคุณลุงทำข้าวเกรียบว่าวคนละ2แผ่นรวมทั้งหมดเป็น4แผ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รบกวนหน่อยนะคะ
รบกวนนะคะ
ดูนะ เดี๋ยวว่าปูกันไป
ต้องรีบกลับอ๋อถ้าปูดรีบกลับเฮ้ยปูดแล้วปลากลับ
แค่นี้ก็ได้นะ แต่เกินนี่ไม่ผ่านนะ
เริ่มก่อน แกมันจะหล่นน่ะ
เร็วนะเร็วนะช้าไม่ได้แล้วนะเร็วเลย
ฟึบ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 
ไวๆนะอย่า
ฟึบฟึบ
อันนี้
นี่ใส่ถุงใช้
ควิกควิก
แล้วลูก
เย้อ้ายสวยงาม
ช่วยกันช่วยกันทำมาหากิน ตายลูก
อุ้ยร้อนมากอ่ะพูดเลย
ตายลูก
อุ้ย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 
มากเลยเบามากๆเลยไม่งั้นแตก
โอ้โอ้โอ้ย โอ้ยร้อนอ่ะ
ไม่อย่างนั้นไม่ได้
แก
คู่กันวางคู่กัน
แล้วกลับ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยร้อน แก สนุกมากไหมขำเนี่ย
เดี๋ยวฉันก็โดนว่ะ
เย้ได้แล้ว โอ้
ไม่ทันสอง
แพนด้า
เสร็จ
เร็ว โอ้แพนด้าตรงนี้แบบมีพัดลมเย็นมาก
ทำไมกินมันไม่เย็นเลย
แพนด้าเหรอเดียจะรู้ เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว ทางนู้น นู้นด้วยทางนู้น มันสุกแค่ครึ่งเดียวเห็นปะ เห็นไหมเห็นไหม หมุนหมุนกลับกลับกลับ ยิ่งกว่าเขาเห็นปะ
เยอะแล้ว
ไม่
พับอย่างร้อนๆเลยลูกเร็วเลย
ไม่
เสียของมันเนี่ย
มันน่าจะเย็นมันน่าจะเย็น
อย่าให้มันม้วนขอบอย่าให้ม้วนลูกดึงขอบหน่อย
ดึงขอบดึงขอบ ขอบเร็วไม่ได้
กรอบแล้วกรอบแล้ว
เริ่มไม่สวย
ทำยังไงอะ
ยังไม่สุก
ไม่สุก
ยังไม่สุก
เอาไปได้แล้วขึ้นก็ไม่แล้วไม่ต้องพับแล้วเละ
เย้
มันจะไม่ค่อยเหลืองไงเนี่ยดำนี้มันจะไม่ค่อยเหลืองไงมันเหลืองไม่ทั่ว
แก เหนื่อยอ่ะเหนื่อยแล้วอ่ะ เหนื่อยแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันทำภารกิจไม่ทัน
เหนื่อยแล้วขอขี่หลังหน่อย ขอขี่หลังหน่อย
แกขี่หลังเรา
แกมันเมื่อยอ่ะมันเมื่อยเนี่ยมันเมื่อยมันเมื่อย
ลงมานั่งพื้นดิลงมานั่งพื้น
แอนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
สนุกมาก
สนุกจังเลย
ฉันให้แกวันหนึ่งนะ แต่ฉันไม่เห็นแกเงิน400มันนั่งแบกนี้หรอกนะ เฮ้ยสุดท้ายมันต้องแบบ
แกสวยอ่ะอันนั้นสวยอ่ะ
อะไรสวยเรา
บ้านเนี้ยสวย
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
แกป้าย
ป้ายเฮโลแกเฮโลเฮโลมันจะมีทั่วตลาดแล้วมันจะขยายสาขาเหรอ
ภารกิจสุดท้ายแล้วแก
ของ่ายๆค่ะคือ เฮโล
เย่
เคอร์ชิคา number one ให้แขกรับเชิญเป็นเด็กเสิร์ฟของร้านกาแฟ เป็นเด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟจ้ะ
เด็กเสิร์ฟสองเข้าไปถามคนที่นั่งในร้านกาแฟว่ารับอะไรดีคะ
กี่แก้ว บอกออเดอร์ลูกค้าสั่งให้เจ้าของร้านทำขายได้10แก้ว
10แก้ว
ขายครบ10นาที ต้อง10นาทีภายใน10นาที
แก้วละนาที
เออแก้วละนาทีเลยเหรอ
มันมีชีวิตยิ่งแย่เลยนะ เฮโล
เฮโล
สั่งอะไรมาเนี่ยภารกิจเบอร์บออะไร
ไป
จำได้ไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ขอรบกวนวันหนึงได้ไหมคะขอรบกวนเป็นเด็กเสิร์ฟวันหนึ่งได้ไหมคะ
เด็กเสิร์ฟ
ค่ะ
มีอะไรบ้างร้านขายอะไรบ้าง
มีโอวัลตินกาแฟโอวัลตินกาแฟเย็นชาเย็นชาร้อน
โกโก้เย็นโกโก้ร้อน
โกโก้เย็นโกโก้ร้อนกาแฟเย็นการ้อน
กาแฟร้อนไม่มีกาแฟร้อนด้วยเหรอ
มีสิ
เอาอันนี้ปิดเหรอคะ
แล้วฝาปิดอีกอันหนึ่งอ่ะ
ไม่โรยน้ำนมให้เขา
อ๋อต้องโรยนม
ตายเลย
ขอโทษค่ะ
เขียวหวาน
เอาเท่าไหร่อะคะ
ใส่ไปอีก
ใส่อีกเหรอคะเท่าไหร่อะคะ
อีกนิดนึงนั่นละ
ค่ะ
โอเค
ครับนั่นแหละแล้วทอนตังค์ก็ด้วย 25 บาท
โกโก้ 25 ทอน 25
ตั้งอยู่ไหนอ๋อ
นั่นแหละแบงค์20อยู่ในนั้น
หนึ่งแก้วแล้ว
ทานกาแฟไหมคะ ไม่ได้นะ
กาแฟเย็นค่ะ
3โอเค
แก้วนี้25 บาทค่ะ
5 บาท25
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแก้วที่2
แก้วแล้วแพนด้า
เดี๋ยวแป๊บเดียว10 แก้วแล้วเว้ย
ขอบคุณค่ะ แกแก้วสุดท้ายปะหมดแล้ว
เออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ แก นี่มันเพลงเหนือนี่นา
อะไรอ่ะ
เมี่ยงคำคนแก่ท่าทางใจดีลูกผัวบ่มีอยู่ตัวคนเดียว
คิดว่าพอใช่ไหม
แกจะมาลองคุยฟังฮัลโหลภารกิจครบแล้ว10 แก้วเย
เย้ complete
้ ก็มี
มีโกโก้
กาแฟ เย็นไม่มีร้อนเลยมีแต่เย็น
เออ ใช่
เอออันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ โอเค
เย้
เย
ลุงขอบคุณมากเลยนะคะสนุกมากเลยคุณลุงใจดีด้วยขอให้ลุงขาย
้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เด็กเด็กแถวๆนี้เขา
ดีด้วยนะคะ อ๋อ
นะมันก็ต้องอย่างนี้บ้าง
เย้ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจในวันนี้
ใช่ วันนี้คุณปีใหม่กับแพนด้าทำไปทั้งหมด3ภารกิจ ภารกิจแรกไปทำอะไรมาบ้าง
ไป paint ซื้อเสื้อแล้วก็ paint เสื้อ
ไปซื้อเสื้อ ก่อนแล้วก็
ไหนโชว์
นี่ สวยอ่ะสวย
โอเค นี่คือภารกิจที่1ในการไปซื้อเสื้อของที่ระลึกของที่ตลาดบางน้ำผึ้งแล้วก็ทำการ
ต่อไปภารกิจที่ 2
paint ภารกิจที่ 2ไปทำอะไรมาบ้าง
ภารกิจที่สองไปทำอันนี้
ไปทำว่าว
นี่ไงไอ้ยที่จริงมันสวยกว่านี้นะเว้ยแต่แบบ
นี่แตกหมดแล้ว
แต่ว่านี่มันเลยแล้ว
ผ่านไหมภารกิจนี้
ผ่าน
โอเค ภารกิจสุดท้าย
ไปสุดท้ายไปช่วยลุงเขาขายเป็นเด็กเสิร์ฟ
ใช่เป็น
เขาขายกาแฟ
ขายกาแฟที่อยู่ตรงนี้
ที่นี่
เป็นไงบ้างร้านนี้
ร้านนี้เหรอเอ้ย
สวยบรรยากาศสวยงามมากแล้วก็อร่อยด้วย
ใช่ เออราคาย่อมเยามาก
โอเค
ลุงขายลุงใจดีด้วย
ภารกิจนี้ผ่านไหม
ผ่านเย้
เป็นนะว่าทำทั้งหมด3ภารกิจก็ผ่านทั้ง3ภารกิจครับ
เย้ นี่ไงบอกแล้วมันเฟี้ยง
อย่างที่เราบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าผ่านทั้ง3ภารกิจเราก็จะมีเงินโบนัสให้เลือก3แผ่นป้าย มีแผ่นป้ายที่1 2 และ3ครับ
เอาสามแล้วกันตอนแรก
3
โอเคแผ่นป้ายที่3เป็นเงิน คูณ
คูณ5
เย
คูณ 5
5
้
จะได้เงิน
4 5 20
ติดกลับไปอีก
ติดกลับไป
20 บาท
2,000
2,000 กลับไปช้อปปิ้งได้อีก
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตลาดน้ำบางน้ำผึ้งแห่งนี้ที่มาในวันนี้ครับ
คนเยอะมาก
คือแบบเดินนี่แบบต้องกระแสเอาอ่ะแบบ <laughs> เดินแบบเดินตัวตรงไม่ได้ว่ะต้องแบบเออขอโทษค่ะขอโทษค่ะแต่แบบคนเยอะมากแล้วก็ของกินก็เยอะเยอะเหมือนคนเลยแล้วแบบอร่อยด้วย
ตลาดน้ำมันพึ่งอยู่ที่ไหนบอกคุณผู้ชมหน่อย
อยู่ จังหวัดสมุทรปราการ
แถวอำเภอ
อยู่แถวอำเภอ
พระประแดง
สามารถขับรถมาจากกรุงเทพได้
ก็นั่งรถเมล์ถ้าขึ้นตรงบางปะกอกก็นั่ง82มา
82ใช่ใช่
ใช่แล้วก็จะมีกระป๋อต่อเข้ามาอีก
เดินทางง่ายสะดวกแล้วก็ที่นี่อาหาร
ง่าย
เอออาหารเยอะจริง
การกินเยอะมาก
เยอะมากมาก
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีอากาศดี
มากมาก ของไม่ค่อยซ้ำด้วยแต่ละร้านคือแบบหลากหลายอ่ะ
วันนี้ก็หมดเวลาแล้วสำหรับรายการเฮโลนะครับรายการที่พาคุณไปตลาดเก่าสไตล์โมเดิร์น
คุณปีใหม่คุณแพนด้าขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับสามารถติดตามกับรายการเฮโลได้ใหม่นะครับโอกาสหน้าสำหรับอาทิตย์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย